สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในคลิปนี้ค่ะครูเมย์ก็จะมาสอนทุกคนนะคะ เขียนจดหมายค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะไปสอบข้อสอบ RI เนี่ยเราจำเป็นต้องสอบเขียนจดหมายด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะแนะนำให้รู้จักก่อนเนาะว่าจดหมายมีกี่ประเภทเป็นอะไรยังไงบ้าง ให้เรารู้จักแบบภาพรวมของมันก่อนเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าประเภทของจดหมาย ที่เราอาจจะเจอในการสอบ ประเภท ของจดหมาย ประเภทของจดหมาย แบบแรกนะคะที่เจอค่อนข้างบ่อยเลยก็คือจดหมายเขียนไปสอบถาม เขียน จดหมาย สอบถาม ข้อมูล แบบแรกยกตัวอย่างเช่น ครูสนใจจะไปพักผ่อน ที่ทะเลสาบโบเดนเซ แล้วครูเนี่ยอยากรู้ว่า มีโรงแรมอะไรบ้างหรือว่าครูสนใจโรงแรมเนี้ยที่อยู่บริเวณทะเลสาบโบเดนเซ ต้องการเขียนไปจองโรงแรมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเช่นมีส่วนลดพิเศษไหมในช่วงนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นห้องแบบ Einzelzimmer ราคาเท่าไหร่ มีแบบ half Pension ไหมหรือว่า full Pension ไหม นะคะก็คือเป็นการเขียนไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แบบนี้แบบแรกเจอบ่อยสุดนะคะต้องเตรียมตัวไปให้ดีๆเลย ต่อมาแบบที่สองค่ะก็คือการเขียนจดหมายเชิญ เขียน จดหมาย เชิญ เช่นอาจจะทุกวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำว่าจดหมายมันอาจจะเป็นอีเมล SMS ข้อความมือถือนะคะแต่ครูใช้กว้างๆไว้ก่อนนะว่าเป็นจดหมาย เขียนจดหมายเชิญเชิญไปไหนได้บ้าง เช่นบ่อยสุดคืองานวันเกิด ชวนมาปาร์ตี้ก็ว่าไป ได้หมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเขียนจดหมายเชิญเพื่อนมางานวันเกิดเราก็ต้องบอกใช่ไหมว่าเราจะจัดที่ไหนเมื่อไรอย่างไรอยากให้เพื่อนเอาอะไรมาบ้างตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับโจทย์ที่เขาให้มาว่าเขาว่าอยากให้เราเขียนอะไรบ้างต้องลองไปอ่านให้ดีนะคะ ต่อมา แบบที่3ก็คือเขียน ตอบรับคำเชิญ ในกรณีเมื่อกี้เนี่ยคือ เราเขียนไปเชิญเขาแต่ข้อ3เนี่ยคือเขาเขียนมาเชิญเราและเราตอบรับคำเชิญว่าเราสามารถไปได้หรือไม่ได้เพราะอะไร นะคะถ้าไปให้เราหิ้วของอะไรไปด้วยไหมตามมารยาทเนาะของคนเยอรมันเนี่ยเวลาที่เราไปเยี่ยมบ้านคนอื่นเนี่ยเราก็จะมีการหิ้วของติดไม้ติดมือไปเวลาที่ไปร่วมงานปาร์ตี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเขียนตอบรับคำเชิญเช่นเพื่อนชวนไปเที่ยวที่เมืองเขาหรือว่าชวนไปเที่ยวบ้านชวนมางานวันเกิด เราก็ตอบรับว่าเราไปได้หรือไม่ได้ แบบที่4ค่ะ แบบที่4นะคะก็คือเขียนโปสการ์ดค่ะหรือว่าโปสการ์ด เขียน โปสการ์ด เช่นเขียนเล่าว่าตอนนี้เนี่ยเรามาเที่ยวที่เมืองนี้นะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า ตอนนี้ตามโจทย์นะคะตอนนี้เนี่ยฉันอยู่ที่เมืองมุนเชนอากาศที่เนี่ยดีมากเลยเมื่อวานฉันออกไปนอกเมืองมุนเชนไปเที่ยวปราสาทนอยชวนสไตน์ฉันอยากให้คุณมาอยู่ที่นี่ด้วยจัง อย่างเงี้ยที่นี่อาหารอร่อยมากเลยฉันได้ไปชิมไส้กรอกตึ๊ดๆฉันได้ไปชิมเบียร์ของเมืองนี้ตึ๊ดๆแบบนี้ค่ะเนี่ยคือตัวอย่างของการเขียนโปสการ์ดหรือว่าโปสการ์ดนั่นเอง หลักๆแล้วนะคะในการสอบเนี่ยก็จะมีการเขียนอยู่ทั้งหมด4แบบก็คือเป็น4ประเภทแบบนี้ เนาะ เรามาดูกันว่าองค์ประกอบที่สำคัญของการเขียนจดหมายคืออะไร ที่จะขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคะแนนเรารู้จักประเภทแล้วเนาะคราวนี้เราต้องมารู้จักองค์ประกอบหลักๆของมันด้วย องค์ ประกอบ ของ การเขียน จดหมาย มันจะเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่าไปเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือคำขึ้นต้นจดหมาย คำขึ้นต้นจดหมาย และ คำลงท้ายจดหมาย นี่ ทุกอย่างนะคะจะแบ่งแบบว่าเป็นทางการกับไม่เป็นทางการเสมอ ดูนะ ทางการ ทางการ กับไม่ ทางการ เรามาดูกัน คำขึ้นต้นจดหมายแบบเป็นทางการ แบบเป็นทางการก่อนนะคะ เราใช้ แบบแรก ถ้าเราไม่รู้ชื่อคนที่เราเขียนไปเราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เราใช้ว่า Sehr geehrte Damen ต้องใช้ตัวเล็กนิดนึง Sehr geehrte Damen und Herren ในกรณีนี้คือไม่รู้ชื่อ ก็คือเหมือนกับ ผู้มีเกียรติถึงสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผู้มีเกียรติ Lady and Gentleman อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือในกรณีที่ไม่ทราบชื่อ ผู้ที่เราเขียนไปถึง โอเคไหม แต่ถ้าเรารู้ชื่อนะคะ เราก็จะใส่ไปว่า Sehr geehrte อันนี้คือในกรณีที่เป็นผู้หญิง ตรงนี้ต้องเป็นชื่อผู้หญิง เช่น Frau Hoffmann สมมุติ ต้องเป็น Frau แบบนี้คือเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เราใช้ว่า sehr geehrter เซียเกแอแทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น Herr โฮฟมันสมมุติ แบบนี้ ถ้าเป็นผู้ชาย แบบนี้นะคะ แต่ถ้ามีสองคน เราก็ใช้ไปเลย sehr geehrte อันนี้คือข้างหลังคือมากกว่าหนึ่ง จุดอุ้น จุดใครก็ว่าไป อันนี้คือมากกว่าหนึ่ง ผู้ชาย แบบนี้ นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นนามสกุลเขาเราก็เขียนตามนามสกุลเขาไปเลยตามที่เขาสะกดเนาะ อันนี้ครูสมมุติขึ้นมานะคะ อ่ะแบบนี้เนี่ยคือแบบที่เป็นทางการ คราวนี้ถ้าไม่เป็นทางการล่ะ ถ้าไม่เป็นทางการไม่เป็นทางการแปลว่าอะไรใช้กับใครเช่นเพื่อน คนรู้จักเนาะทางการเช่นหัวหน้า หรือคนที่ไม่ รู้จัก เป็นการส่วนตัว เราแบบติดต่อทางธุรกิจอย่างเงี้ยติดต่อ ทางธุรกิจ ไม่เป็นทางการก็คือเพื่อน ครอบครัว คนสนิทใกล้ตัวเรานะคะ อ่ะ มา แปลว่าเราต้องรู้จักชื่อเขาใช่ปะถ้าสมมติว่าเป็นแบบไม่ทางการเนี่ยดังนั้นอันเนี้ยไม่มี มันจะไม่มีในกรณีที่แบบเราไม่ทราบชื่อคนเพราะเราไม่เป็นทางการเราต้องรู้จักกับเขา แน่ๆดังนั้นแบบแรกเนี่ยไม่มี ก็จะมีคือถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะใช้ว่า lieber ยกตัวอย่างเช่น lieber lieber อ่ะชื่อผู้หญิง lieber มิคาเอลา นี่คือตามด้วยชื่อผู้หญิง ผู้ชายก็จะเป็น lieber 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 เอาเป็นอะไรดี มิคาเอลนะผู้ชาย หรือเพเตอร์ ก็ว่าไปก็คือให้เป็นผู้ชาย แล้วก็ไม่ต้องมี Frau ไม่ต้องมี Herr นำหน้าไม่มี เพราะว่าไม่ได้เป็นทางการ ไม่ต้องมีไม่ต้องใส่แบบ Mister Missus นะคะ แต่ถ้าหลายคนก็เป็น lieber เหมือนกัน มากกว่าหนึ่ง เช่น มิคาเอลา อุน เพเตอร์ แบบนี้ นะคะจะเห็นว่าตัวที่ต่างก็คือตัวนี้ พวกนี้ดูให้ดีถ้าผู้ชายจะลงด้วยแท้ๆมันมาจากไหนนี่ไงมันก็มาจากพวกเนี้ย ให้นึกถึงตัวพวกนี้เอาไว้ผู้ชาย ผู้หญิงมันก็คือมาจากพวกเนี้ย พวกเนี้ยค่ะมันก็คือถอดร่างกันไปมาเป็นวิธีการสังเกตนะคะ ต่อมาเรามาดูมั่งคำลงท้ายจดหมาย เหมือนเดิมเลยแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะก็คือทางการ กับไม่ทางการ ใช้เคสเดียวกันเลยนะคะแต่จดหมายเนี่ยโชคดีหน่อยตรงที่ไม่ต้องมีแบ่งเพศ ถ้าแบบเป็นทางการเราก็ใช้อยู่แบบเดียวไปเลย ก็คือ mit freundlich mit freundlichen Grüßen อารมณ์เหมือนแบบด้วยความเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่เป็นทางการเราก็มักจะใช้พวก viele Grüße หรือ Herzliche Grüße แบบนี้ นี่นะคะก็คือเป็นการเขียนจดหมายมีทั้งแบบที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการเราก็ต้องไปพิจารณาดูว่าจดหมายที่เราเขียนไปเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน ส่วนใหญ่แล้วนะคะจดหมายที่เขียนสอบถามข้อมูลเนี่ยมักจะเป็นแบบทางการ มักจะนะเพราะว่าเราต้องเขียนไปถึงคนที่แบบไม่รู้จักเราหรือว่าเราต้องไปเขียนสอบถามข้อมูลทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะซื้อของเนี่ยมันมักจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักนะคะมักจะเป็นแบบทางการ แต่ถ้าเป็นจดหมายเชิญเป็นได้สองกรณี ทางการก็ได้ หรือไม่ทางการก็ได้ ทางการเช่นเชิญหัวหน้า เชิญหัวหน้า แบบเนี้ยทางการ ไม่ทางการเช่นเชิญเพื่อน นะคะเขียนตอบรับคำเชิญก็เหมือนกันเป็นได้สองแบบ อาจจะเป็นทางการหรือไม่ทางการ อันนี้ก็คือตอบรับถ้าหัวหน้าเชิญเราไปงานวันเกิดเนาะ เราจะตอบว่าไปไม่ไปมันก็จะอยู่ในกลุ่มของทางการตอบหัวหน้า ตอบหัวหน้านะคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ทางการก็คือตอบเพื่อนเนี่ยแหละ อาจจะไม่ใช่แค่หัวหน้าเนาะอาจจะเป็นแบบบริษัทอื่นเขียนเชิญเรามาไปร่วมงานปาร์ตี้ที่บริษัทแล้วเราไปได้ไปไม่ได้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบเป็นภาคธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องของการที่แบบเป็นส่วนตัวนะคะ ต่อมาค่ะ คือถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยก็คือเรานับเป็นแบบไม่ทางการแบบนี้เนาะอันนี้คือสมมุตินะคะเช่น ทางการเช่น หัวหน้าตอบหัวหน้าหรือว่าตอบแบบบริษัทอื่นแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนั่นแหละในการสอบเขาก็จะให้เราตอบแบบบุคคลมากกว่าที่เป็นภาคแบบว่า บริษัท ต่อมาค่ะเขียนโปสการ์ดเขียนโปสการ์ดแน่นอนว่าเราจะเขียนโปสการ์ดไปหาใครเนี่ยเราต้องเขียนไปหาคนที่เรารู้จักแล้วก็มักจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดดังนั้นเขียนโปสการ์ดหรือโปสการ์ดเนี่ยมักจะเป็นแบบไม่เป็นทางการไม่ทางการเพราะเรามักจะเขียนไปหา เพื่อนนะคะ ครอบครัว แฟนอะไรก็ว่าไป แบบนี้เนี่ยก็คือเป็นวิธีการดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละเราก็ต้องลงไปวิเคราะห์ตัวจดหมายอีกทีนึงว่าเขาอะอยากให้เราเขียนแบบไหน เห็นจดหมายปุ๊บอยากแรกคิดดูก่อนเลยเป็นจดหมายแบบไหนสอบถามข้อมูลหรือเปล่าหรือจดหมายเชิญหรือว่าเป็นจดหมายตอบรับคำเชิญหรือว่าเขียนโปสการ์ดจากนั้นมาดูต่อว่าเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะคะอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการวิเคราะห์แบบคร่าวๆจะให้ชัวร์จริงๆเนี่ยครูก็แนะนำว่าตอนสอบอ่านคำตอบให้ดีอีกครั้งไม่ใช่ตอนสอบอ่านโจทย์ให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขาต้องการอะไรจากเราแล้วโทนของจดหมายเป็นแบบที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการอันเนี้ยที่ครูเขียนให้เนี่ยมันไม่ได้ 100% แต่ว่าเป็นแนวโน้มที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆใช้คำนี้ละกัน นะคะจากที่ดูข้อสอบทั้งหมดมาส่วนใหญ่ก็จะไม่หนีแบบนี้เลย เนาะแล้วก็จำพวกคำขึ้นต้นจดหมายและคำลงท้ายจดหมายให้ดี ส่วนตัวเนื้อหาข้อสอบการเขียนก็อ่านโจทย์เขาให้เขียนอะไรเราก็ต้องให้ข้อมูลแบบนั้นเช่นเขาบอกว่าให้เราใส่วันที่ของงานปาร์ตี้เราก็ต้องใส่ เขาถามว่าทำไมเราถึงเขียนจดหมายนี้เราก็ต้องให้เหตุผลว่าเราเขียนมาเพราะอะไรยกตัวอย่างเช่นฉันเกิดวันเสาร์ฉันอยากจัดงานวันเกิดฉันเลยอยากเชิญคุณเนี่ยคือเหตุผลที่เราเขียนจดหมายมาเราต้องระบุให้ชัดเจน นะคะมันจะมีการถามอยู่ว่าให้เราอ่ะขึ้นต้นจดหมายก่อนโดยการที่บอกว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยเขียนมาเพื่ออะไร เราก็ต้องดูไปตามโจทย์เนาะถ้าเชิญเราก็บอกว่าอ๋อเราเขียนมาเพราะเราอยากจะเชิญคุณมางาน แต่สมมติว่าเราอยากจะเขียนไปสอบถามข้อมูลเราก็ต้องบอกว่าเราเขียนไปเพื่ออยากจะรู้ข้อมูลดังต่อไปนี้ นะคะ อ่ะ โอเคค่ะก็ลองไปเตรียมตัวเรื่องการเขียนจดหมายให้ดีนะคะเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อหลายๆคนอย่างแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะชูส